สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะคุยอะไรกันเดียละเท้าเรื่องปกิณกะวันเนี้ย
ก็วันเนี้ยเราก็เดินดูตู้นู้นตู้นี้ไปมาก็สงสัยว่าทำไมบางตู้อาอูใส่ทรายบางตู้ไม่ใส่ทรายเหรอครับ
ทรายที่ปูพื้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยอย่างเนี้ย ใส่เพราะอะไรรู้ไหมถามก็บอกได้เลย เห็นปลานกขุนทองตัวนี้ไหมที่เราจะชอบเรียกกันว่านกแก้วแดงนกแก้วแดงจริงมันก็ไม่ใช่นกแก้วมันปลานกขุนทอง ปลากลุ่มเนี้ย เขาจะมุดทรายเวลาเขานอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ให้มีสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าใกล้เคียงที่เขาจะนอนได้สบายๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ทรายเนี่ยพอถึงเวลากลางคืนเขาจะลงนอนเนี่ยเขาก็จะมุดหน้าเขาก็จะถูกับกระจกจนปากเยินน่ะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นอยู่เองที่ต้องใส่ จริงๆเนี่ย ถามเรื่องนี้ขึ้นมาก็ดีแล้วเพราะว่า ถ้าเป็นตู้กรองแบบสมัยโบราณเนี่ยเป็น กรองใต้ทรายเนี่ยน้องทาว ซูมไปที่ตู้ปลาน้ำจืดก็ได้สมัยก่อนเนี่ยปลาทะเลเองเนี่ยก็เป็นระบบเนี้ยมีแผ่นกรองมีท่อกรองบุ๋งๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกปลาที่มุดทรายจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมีทรายอยู่เองเพียงแต่ว่า ขนาดของทรายก็ต้องดูให้เข้ากับหน้าปลาด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ย มุดไปหน้าตาแหกหมดใช่ไหมก็ต้องทรายเม็ดเล็กนิดนึงทรายหยาบนะก็คงไม่ไหว แต่ว่าถ้าเปิดเป็นระบบสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะใส่ทรายกันเนี่ยอย่างทาลองซูมไปที่พื้นเนี่ยที่ไม่มีทรายเนี่ย ข้อดีของการที่ไม่ใส่ทรายคืออะไรข้อดีก็คือว่า มันไม่หมักหมมเพราะว่าทรายเนี่ยมันจะมีขี้ปลาพวกปฏิกูลทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ลงไปเนี่ยแล้วมันก็จะลงไปหมกอยู่ในทรายแม้กระทั่ง โรคต่างๆที่มีอยู่เนี่ยบางทีไข่ของเชื้อโรคเนี่ยของโปรโตซัวเนี่ยมันออกมาในลักษณะที่เป็นซีสเนี่ย นะถ้าเผื่อมันลงไปเป็นหมักอยู่ในทรายเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย มันก็ดีอย่างเสียอย่างไอ้ความสวยงามตามธรรมชาติเนี่ยยังไงแน่นอนล่ะมันสู้ใส่ทรายไม่ได้อันนี้เราก็เลือกนิดนึงแล้วกันว่า ให้เหมาะสมกับปลาที่เราเลี้ยง อย่างปลาที่มันชอบขุดชอบคุ้ยเนี่ยนะเราก็ไม่ต้องไปใส่มันแต่ปลาที่มันต้องนอนใต้ทรายเนี่ยอันนี้จำเป็นเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ใส่ที่สุดแล้วเขาจะเครียดแล้วมันก็จะมีปัญหาทำให้อยู่กับเราไม่ได้นาน อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่าทำไมบางตู้ใส่บางตู้ไม่ใส่ แต่ถ้าเผื่อโดยรวมทั่วๆไปก็มีความรู้สึกไม่ใส่ก็น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่หมักหมมอย่างที่บอกมา ที่บอก
แล้วอย่างตู้นี้ที่เป็นมีหิน มีที่หลบเยอะแยะกับตู้นี้ที่เป็นโล่งไปเลยมันต่างกันยังไงเหรอครับ
ที่ใส่หินไม่ให้รกเนี่ยเพราะว่ามันมีปลาเล็กๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีที่หลบให้เขาหลบหลีกปลาใหญ่ๆได้ไม่ให้เขาเครียดหรือแม้กระทั่งว่าไปเจอตัวโหดเขาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจับกินเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดจะเลี้ยงปลาคละไซส์กันอย่างเงี้ยถ้ามีไซส์เล็กๆเนี่ยก็ควรจะต้องมีหินให้เขาแต่ในกรณีที่เห็นว่าในนี้เนี่ย เปิดโล่งเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็อีพวกปลาเศรษฐกิจที่เราชอบเลี้ยงกันเนี่ย เขาอยู่ที่โล่งๆเขาอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปะการังเยอะๆเนี่ยมีไอ้ปะการังที่เราใส่อย่างตู้ข้างนอกที่เป็นปะการังเทียมเนี่ย นะหรือจะเป็นหินเหินอะไรก็แล้วแต่ที่ทำกันออกมา มันสวยแหละทำออกมาสมัยนี้ทำเหมือนแต่ว่ามันก็ต้องเลือกชนิดปลาที่จะเอาไปอยู่ด้วยหน่อยถ้าอย่างตู้เนี้ยไม่เหมาะแน่นอนถ้าเกิดใส่ พวก ปะการังเทียมอะไรลงไปเนี่ย พวกนี้ชนหน้าตาเยินหมดเลยพวกนี้เขาชอบที่โล่งๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเผื่อมีปลาในกลุ่มปลานกแก้วเนี่ย มันกัด มันจะแทะอย่างที่เรารู้ว่าธรรมชาติเนี่ยเขาแทะปะการังเป็นอาหารกลืนลงไปเนี่ย กินโพลิปเนี่ยแล้วย่อยสลายเอาหินปูนออกมาเนี่ยถ้าเผื่อมันกัดเอาไอ้พวก ของทำเลียนแบบที่เป็นเรซินเป็นอะไรเนี่ย คาดว่าน่าจะมีผลกับสุขภาพเขาไม่มากก็น้อย ก็เลยไม่เสี่ยงที่จะเอามาใส่ก็เลยปล่อยโล่งๆคือบางทีมันต้องดูด้วยเหมือนอย่างชาวสังเกตไหมอย่างถ้าเป็นพวกฉลามที่ว่ายตลอดเวลาเนี่ย บางทีเราปล่อยพื้นบ่อโล่งๆก็มี เพราะว่าการไปชนไปกระแทกอันนี้มันต้องเลือกชนิดของปลา ให้เข้ากับการจัดตู้อ่ะมันต้องให้สัมพันธ์กัน อย่างปลาที่อยู่ตามโขดหินก็ต้องมีหินให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เคยพูดไปแล้วในตอนสมัยที่เราทำคลิปช่วงต้นๆมาสัก2 ปีที่แล้ว ก็เคยพูดไปทีนึงแล้วก็ลักษณะเดียวกับที่พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วใน ไม่ใช่คลิปที่แล้วสิ เร็วๆเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่เองอ่ะเรื่องทรายอ่ะนั่นอ่ะแบบเดียวกันนี่แหละ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลือกเอาตามความเหมาะสมว่าชนิดของปลากับการจัดตู้ เอาเป็นว่าการที่จะจัดตู้จัดสภาพแวดล้อม ของปลาแต่ละอย่างเนี่ยตั้งแต่ต้นรายการที่เราพูดถึงเรื่องน้องพาวถามมาเรื่องทรายตู้ไหนใส่ทรายไม่ใส่ทรายมีกรวดไม่พื้นโล่งไม่โล่งอะไรเนี่ยนะฮะกับตู้ที่ จัดหินรกๆหรือว่าพื้นโล่งๆเนี่ยอันเนี้ย มันไม่มี กฎกติกาอะไรตายตัวนะคะท่านผู้เลี้ยงเองเนี่ยต้องพึงสังเกตเอานะคะว่าปลาแต่ละชนิดเนี่ยเขามีความเป็นอยู่โดยธรรมชาติยังไงการที่เราเอาเขามาเลี้ยงแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามคือทำให้เขาอยู่อย่าง สบายที่สุดเท่าที่เราทำได้นะฮะคือแน่นอนละมันไม่เหมือนทะเลหรอกนะคะแต่ว่าก็ต้อง จัดให้มันมีสภาพแวดล้อมที่เขาค่อนข้างจะคุ้นชินที่เขาจะไม่เกิดความเครียดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องศึกษาว่า ปลาแต่ละอย่างเนี่ยชอบยังไง ว่ายน้ำในที่เปิดโล่งหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ตามแนวโขดหินตามซอกตามหลืบและเนี่ยพูดเลยไปถึงเรื่องแสงสว่างด้วย ก็มีผลนะคะมัน อย่างที่ฉันเคยเรียนนำไปตั้งแต่สมัยต้นที่เริ่มรายการของเราเนี่ยนานละ2 ปีที่แล้วมั้ง นั่นน่ะเรื่องอย่างพูดถึงเรื่อง แสงที่สว่างจ้าเกินไปมีผลกับพวกปลาในกลุ่มสกอร์เปียนพวกปลาสิงโตพวกนี้เขาจะไม่ชอบแสงมากนะฮะหรือปลาที่ในกลุ่มที่ ชอบแสงสว่างจัดอันเนี้ย ท่านผู้ชมต้องไปศึกษาดูเองคือบางอย่างเนี่ย เราแน่นอนอ่ะเราเริ่มเลี้ยงเนี่ยบางทีเรายังจับต้นชนปลายไม่ถูกต้องศึกษาไปด้วยเลี้ยงไปด้วยศึกษาไปด้วยถามคนที่เขาเลี้ยงมาก่อนด้วยนะฮะ คือ ต่างคนต่างเลี้ยงเนี่ยมันจะมีแต่ละคนจะเจอปัญหาแต่ละปัญหาซึ่ง ไม่ตรงกันนักอย่างของฉันเองเนี่ยก็บางเรื่องก็ไม่เคยเจอมีน้องๆคนมาถามอ้าวตายเรื่องแบบนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันบางทีเรารับฟังไว้ก็ต่อยอดให้เราได้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงเขาแก้ไขปัญหายังไงเพราะฉะนี้ก็เป็นเกร็ดย่อยปกิณกะเล็กน้อยที่น้องทาวเขาถามขึ้นมาวันนี้ก็เลยเนี่ยพูดมาถึงเรื่องนี้แล้วก็เลยบอก ต้องคนที่จะเลี้ยงปลาได้ดีและประสบความสำเร็จต้องมีความช่างสังเกตนะคะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็จำพอสมควรนะฮะคือ ปลาตามองแป๊บเนี่ยต้องรู้แล้ว วันนี้ปลาผิดปกติไปไหมจากเดิมพฤติกรรมเขาเป็นยังไงมีอะไรที่เพี้ยนผิดไปหรือเปล่าจะได้แก้ไขได้ทันนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะมีอะไรก็ถามไถ่กันมาได้นะคะขอบคุณค่ะ